สุขสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ เกษตรวิถีพุทธสวนพุทธเกษตรวันนี้ขอนำพาทุกท่านมาที่ไหนครับพี่เปรม
มาที่ต้นมะไฟนะครับ
มาที่ต้นมะไฟหวาน มะไฟหวานเชียงคาน ขณะนี้เป็นยังไงครับพี่เปรม
สุกทั้งต้น
สุกเหลืองอร่ามไปทั้งต้นนะครับโอ้โหสวยงามมากๆนะพี่เปรมมา ซูมให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆเสียว่ามันเป็นอย่างไรนะ โอ้นี่นะครับมะไฟหวานเชียงคานนะครับดูดิ นี่นะครับดูความดกของเขาพี่เปรม นี่คือความดกนะ เขาเรียกอะไรนะพี่เปรมนะดกจนร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียวนะนี่มะไฟหวานเชียงคานนะครับ กำลังสุก สุกสะพรั่งสุกเหลืองอร่ามไปทั้งต้นนะ รสชาติดีนะครับนะ จะกินหมดไหมเนี่ย นะพี่เปรม จะกินหมดไหมครับ มะไฟหวานเชียงคานเนี่ยนะครับเป็นสายพันธุ์ที่
กิน
อยู่คู่กับสวนของเรามาช้านานนะเขาเรียกว่าเป็นต้นไม้มรดกนะครับนะ
ครับ
ปลูกจากชั่วอายุหนึ่งของคน มาถึงลูกมาถึงหลานนะ นี่นะครับ โอ้โห ดูความดกของเขานะเฟรมนะ ปุ๋ยธรรมชาติ ปุ๋ยธรรมชาตินะครับนะ เดี๋ยวเราจะเก็บนะเก็บไปฝาก นะครับเก็บไปฝาก กัลยาณมิตรของเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ